เสร็จแล้วเห็นหม้อต้นนี้
เสร็จแล้ว
แล้วก็ ทยอย อ่ะ สวัสดีครับครับก็วันนี้ผมพา ทุกท่าน มาชม ต้นนี่คือ อ่าต้นน้อยหนานะครับภาษาอีสานเขาเรียกบักเขียบนะครับ นี่ครับต้นน้อยหนาเนี่ยเมื่อน่าจะประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนนี่แหละครับ ผมได้ทำการตัดยอดนะครับเนี่ยครับไม่ใช่ตัดยอด ผมแต่งกิ่งนะฮะแต่งหมดเลยแต่งตัดจนไม่เหลืออะไรเลยนะแล้วก็ จากนั้นนะครับก็ปล่อยให้มันแตกกิ่งออกมานะครับ อ่ะมาดูใกล้ๆครับเมื่อมันแตกกิ่งมาแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับดูได้เลย นี่ครับ ติดลูกเยอะเลยนะครับติดลูกเยอะเลยนี่ครับข้างบนด้วย นะ อ่าครับทางนี้ทางนี้ ไปทางนี้มันจะมืดๆทั้งนิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ ครับแล้วก็อยู่ทางนู้นด้วยนะครับ นี่ครับทางนู้นอีกหกลูก เยอะเลยครับ เห็นไหมครับ นะฮะ ก็ถือว่าดกมากๆเลย ผมนับดูแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดแต่งกิ่งนะครับก็ มันติดลูกนะครับตอนนี้นะติดลูกอยู่สิบเก้า ยี่สิบลูกนะถือว่าดกมากๆนะครับดกมากๆเลย นะเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมปลูกในในเข่งนะครับเนี่ยในเข่ง ในเข่งเบอร์ใหญ่ นะครับเราก็ มีสูตรดูแลนะครับดูแลในการ ทำให้ มันออกลูกดกติดลูกดกนะครับก็ เดี๋ยวเรื่องสูตร ปุ๋ยนะครับเราก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับก็ทั่วไปครับเราสามารถทำเองได้นะฮะ นี่ครับสุดยอดมากเลยครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับก็แนะนำว่าลองปลูกแบบผมดูนะครับการันตีเลยนะครับว่าคุณจะได้กิน ทุกปีตลอดทั้งปีเลยนะครับเพราะว่า น้อยหนาเนี่ยมันจะ ออกลูกตลอดทั้งปีนะครับ โอเคครับ อ่ะมาดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับนี่คือต้นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับต้นฝรั่งพันธุ์กิมจูผมก็ปลูกไว้ในเข่งเหมือนกันนะครับนี่ก็เข่งเบอร์ใหญ่ นะ ก็ ถือว่า ตอนนั้นนะครับที่ผมตัดแต่งกิ่งนะตัดแต่งกิ่งเนี่ยก็ตัดแบบไม่เหลืออะไรเลย มันก็แตกยอดออกมาเยอะนะครับแล้วก็ติดติดผลไหมก็ติดอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับติดผลนะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยก็ติดผลอยู่นะครับ ก็ ลูกใหญ่แล้วนะครับพอที่จะห่อแล้วนะครับได้ได้ห่อแล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันอีกทีหลังนะครับ นะก็มีติดอยู่ประมาณ สามสี่ลูกนะครับ ทางนี้ครับทางโน้นนะครับ ประมาณสี่ลูก ก็ ไม่เป็นไรครับ อ่าพวกที่ติดก็ติดเท่านี้ก่อนไม่ว่ากันนะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยครับเนี่ยนะเอามาดูเลยครับ ผมตัดแต่งกิ่งทั้งหมดเลยนะเนี่ยดูนะครับ ผมอ่าหลังจากที่เราปล่อยกิ่งออกมาแล้วนะครับ ผมก็มาตัดอีก ผมตัดทั้งหมดเลยนะครับ มันก็เนี่ยครับ มันก็ติดเห็นไหมครับ กล้องมาใกล้ๆครับ เนี่ยครับ มันก็ติดติดติดลูกนะครับ ก็ติดลูกเยอะเลยนะครับ ที่ออกมาใหม่นะครับ มันเลยเป็นคู่ใบที่สามมันจะติดลูกนะครับ ตัวนี้ยังไม่ติดตัวติดบ้างตัวไม่ติดนะครับนี่ตัวนี้ติดนะครับนี่ครับ อ่ะมาดูเลยครับเห็นไหมฮะ มันก็จะติดนะครับ ในคู่ใบที่สามนะ นะครับ หนึ่งคู่ใบสองคู่ใบสามคู่ใบนี่มันก็จะติดนะครับ ก็จะติดติดอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่ะดูใกล้ๆนิดนึงนะครับนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ นะฮะ เนี่ยครับดูตอนนี้ผมตัดแต่งหมดเลย ตัดแต่งหมดเลยนะครับ ก็ มันก็แตกยอดออกมาเยอะเลยครับ เต็มพืชเลย นะเป็นพุ่มสวยงามมาก ต้นนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะติดดอก ออกผลนะครับ ทั้งปีเลยเยอะเลยนะครับ ฝรั่งพันธุ์กิมจูพันธุ์นี้นะครับ ลูกใหญ่ด้วยนะก็ถือว่าโอเค อ่าเดี๋ยวค่อยติดตามกันไปได้นะครับ ผมก็จะตัดแต่งกิ่งให้มันลูก ดกเต็มต้นเลยนะอันนี้กินได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ โอเค อ่ะมาดูฝรั่ง อ่ะฝรั่งไส้แดงมาถ่ายทั้งนู้นเลย มันจะได้ไม่บังเอาถ่ายตรงนี้ถ่ายต้นนี้นะครับ อ่ะโอเค นี่คือฝรั่งไส้แดงนะครับอ่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าพัน อ่าพันแตงโมนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับอ่าดูนะครับ อ่ะมาดูข้างล่างนิดนึงนะฮะ ผมปลูกในเข่งนะครับ ผมปลูกในเข่งนะครับ เนี่ย ตอนนี้เป็นตอตอฝรั่งขี้นกนะครับ นี่ตอฝรั่งขี้นก แล้วเป็นเป็นกิ่งทาบนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ หลังจากที่หลังจากที่ผมปลูกแล้วนะครับ มันก็ติดดอกออกผลเลยนะมาดูมันดอกออกผลนะครับ เนี่ยครับ อ่าตอนนี้ผมซื้อมาปลูกเนี่ยเขาบอกว่า ประมาณห้าหกเดือนนะครับ มันถึงจะออกดอกออกผลนะครับ หรือมันถึงจะติดลูกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ มันติดลูกเยอะเลยนะครับ ดูได้เลยครับนี่ครับ ดูได้เลยอ่าลูกแป๊บหนึ่งลูก เนี่ยครับ มันติดลูกอานับดูเลยครับหนึ่งสองสาม สี่ห้า
อืมเป็น
เดี๋ยวนะครับ อืมนะครับ อ่าลูกแป๊บนึงลูกถอยถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นนะลูกใจเย็น <laughs> ลูกงอแง งอแงทำไมอ่ะลูก ครับป้าป๋ากำลังถ่ายคลิปอยู่ดูเยอะโอเคนะ
โลสามคนเลยดิ
อ่ะ อ่ะเอาเอาต่อต่อนะครับ ครับฝรั่งไส้แดงตัวนี้
มันก็ได้เราเราไลฟ์สดนะเราเอาทำทำไม
อ๋อ ไม่เป็นไรผมมันเราจะไปตัดคลิปต่อไง ครับท่านเจ้าคุณครับเล่นก่อนนะลูกเด้อไปเล่นก่อนเด้อ อ่าเอาเอาใหม่ นะครับนี่คือฝรั่ง อ่าไส้แดงนะครับพันธุ์แตงโมนะครับผมปลูกไว้ในเข่งอ่าดูได้เลยนะครับ ผมปลูกไว้ในเข่งนะครับก็ เข่งไม่ได้เข่งใหญ่นะครับก็เข่งพอประมาณนะครับ สามสิบบาทนะครับเข่งใบนี้นะครับ ก็เป็นตอฝรั่งขี้นกนะครับเป็นกิ่งทาบนะ ตอนนี้ผมซื้อมาปลูกเนี่ยเขาบอกว่าประมาณเอ่อ เจ็ดแปดเดือนนะครับมันถึงจะได้กินลูกนะครับแต่ว่าผมซื้อมาปลูกแล้วนะครับมันก็ มันก็ติดติดดอกติดผลเลย นะครับเนี่ยครับดู โอ้ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง จะพอแล้วคลิปนะ ปล่อยแกเล่นเลยปล่อยแกเล่นเลยมันจะไม่เสร็จเพราะว่าเราจะไปตัดคลิปอีกนะเราไปตัดเอาเอาไหม
เราอยากตัดใหม่ก็เลยสดนะ
ไม่ใช่ไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ไปตัดเป็นประมาณห้าหกคลิปนะเข้าใจป่ะ อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ได้ปล่อยเพื่อนเล่นเลย อืมมา
อืม
ลืมเลย นะ อันนี้ถ่ายครั้งเดียวเลยเราจะถ่ายครั้งเดียวประมาณ ประมาณหาหกคลิปแล้วก็ไปตัดตัดตัดนะ
บ่ต้องพูด
ตัดแยกเออ โอเคอ่ะไหนลูกแป๊บหนึ่งลูก อ่ะ
อืม
นี่ก่อนลูก
โอเคไม่เป็นไร
อ่ะ เอาโอเคครับเราวันนี้เอา เอาอันนี้ก่อน เพราะว่า ลูกกวน กวนป้าป๋าได้ลูกเนี่ยโอเคครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็เรามาไลฟ์สดกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ